บทที่ 35 โชคชะตา กล้า ยังไม่กล้า เมื่อถูกจ้องมองโดยปรมาจารย์ทั้งหมดในห้องโถงใหญ่เห่าชานนายน้อยของยินโกเซกมีสีหน้ามืดมนบนใบหน้าของเขา ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่แอลยูหยิปิงผู้ซึ่งมองหน้าเขาอย่างสบายๆด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมบนใบหน้าของเขา เราสองคนเล่นด้วยมือทั้งสองข้างได้อย่างไร ทุกคนในห้องโถงประหลาดใจ ยัง Sect Master ของยินโกเซกต้องการดำเนินการด้วยตนเองและแอลยูหยิปิงอัศเจรี ห้องโถงเงียบลงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเราไม่ได้อยู่ในสนามรบหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณกล่าวอีกครั้ง หลู่อี้ผิงวางแก้วไวน์ลงแล้วมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มครึ่งๆแล้วจะเปรียบเทียบยังไงดีล่ะหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณเยาะเย้ยมาเล่นเปียโนกันเถอะมีชิน ทุกคนประหลาดใจ ไม่มีใครคิดว่าเหาแดนซึ่งเป็นยัง Sect Master ของโกสเซกจะเล่นเปียโนกับแอลยูหยิปิง ทุกคนอดไม่ได้ที่จะมองไปที่หยุนไห่เทียนนายน้อยของตระกูลหยุนทักษะของหยุนไห่เทียนในเคนโดและเปียโนเป็นที่รู้จักกันดีในทวีปฉินวู ปีฉิน หลู่ยี่ผิงยิ้มอย่างสงบการเปรียบเทียบคืออะไร เมื่อเห็นรอยยิ้มของแอลยูหยิปิงเหาแดนผู้นำนิกายหนุ่มของโกเซกก็เย้ยหยัน ในห้องโถงมีผู้เชี่ยวชาญเปียโนหลายคนมาเล่นเพลงกันคนละเพลงและให้ทุกคนในห้องโถงตัดสินใครมีเปียโนที่ดีที่สุดจะเป็นผู้ชนะ พูดถึงเรื่องนี้หลังจากหยุดไปชั่วครู่เขาก็พูดช้าๆว่าถ้าคุณแพ้ฉันจะฆ่าคุณ ถ้าฉันแพ้ฉันจะให้ชีวิตคุณ ใช้ชีวิตของคุณ ทุกคนตกใจ ต้นแบบหนุ่ม ปรมาจารย์ยินโกเซกกล่าวด้วยความประหลาดใจ โซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์ก็ขมวดคิ้วและชักชวน Sect Master เหาแดนชนะหรือแพ้เป็นเรื่องของทหารไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นฉันหวังว่า Sect Master เหาแดนคิดสองครั้ง ไม่ว่าหาวตานหรือหลู่ยี่ผิงจะเสียชีวิตในวังของจักรพรรดิไปยอโตวอไม่ใช่เรื่องดีสำหรับจักรวรรดิไปยอโตวอของเขา ไม่มีใครกล้าส่งเสียง เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครอยากยุ่งกับเหาแดนและแอลยูหยิปิง หาวตานผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณไม่สนใจโซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งกลุ่มดาวกระบวยใหญ่เขาจ้องไปที่หลู่ยี่ผิงและกล่าวว่าแต่มันคงจะน่าเบื่อที่จะเล่นกับชีวิตของคุณ ความลับของหมัดคุกชั่วคราวสวรรค์และหมัดแห่งกาลเวลาอยู่กับคุณใช่ไหม พูดถึงเรื่องนั้นเขาหยิบแหวนอวกาศออกมาเปิดดูและเห็นว่าหินวิญญาณระดับบนสุดกองอยู่ราวกับภูเขา ฉันเกรงว่าจะมีพันล้าน มีน้ำอมฤตนับไม่ถ้วนและแม้กระทั่งน้ำอมฤตหลายแสนปี นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าและโอสถทองคำมากมาย เทพเจ้าสี่องค์เส้นเลือดวิญญาณคุณภาพสูง6เส้นและสิ่งประดิษฐ์ระดับต่ำ4ชิ้น ถ้าคุณแพ้ความลับของหมัดคุกศักดิ์สิทธิ์เทียนเซียงอและหมัดศักดิ์สิทธิ์แห่งกาลเวลาเป็นของฉัน ฉันแพ้ทุกอย่างที่เป็นของฉันเป็นของคุณ เสียงของเหาแดนนายน้อยของยินโกเซกก้องอยู่ในห้องโถง เมื่อทุกคนเห็นเนื้อหาของแหวนอวกาศหาวตัน พวกเขาทั้งหมดกลืนกิน เทพที่แท้จริงธรรมดาไม่มีแม้แต่สิ่งประดิษฐ์ระดับต่ำแต่ตอนนี้เหาแดนมีสี่จริงๆแล้ว หินวิญญาณชั้นยอดยาวิญญาณยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์โหเทพและเส้นวิญญาณล้วนทำให้ทุกคนรู้สึกร้อนรน หยุนไห่เทียนนายน้อยของตระกูลหยุนก็แอบแปลกใจเมื่อเห็นแหวนอวกาศตระกูลหยุนเป็นตระกูลหลักสี่ตระกูลของทวีปเซินหอวูเขาเป็นนายน้อยของตระกูลหยุนถือได้ว่าร่ำรวยและมีอำนาจแต่เมื่อเปรียบเทียบกับหาวตานมันคือสวรรค์แตกต่าง จุลภาค ยังไงหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายผีถามอย่างเย็นชา หลู่อี้ผิงส่ายหัว เมื่อทุกคนคิดว่าหลู่ยี่ผิงจะปฏิเสธ หลู่ยี่ผิงกล่าวว่าชีวิตของคุณไร้ค่า ฉันมีกลโกงของปรากฏการณ์แห่งสวรรค์หมัดคุกของพระเจ้าและหมัดแห่งกาลเวลา แต่คุณคิดว่าคุณสามารถซื้อกลโกงที่แท้จริงของหมัดนรกแห่งสัญญาณสวรรค์และหมัดแห่งกาลเวลาได้หรือไม่ แอลยูหยิปิงมองไปที่สิ่งของที่เป็นของเหาแดนเจียนเจียนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกและกล่าวอย่างเฉยเมย บนร่างกายของเขาสิ่งประดิษฐ์ขยะมูลฝอยนั้นยอดเยี่ยมมาก หินจิตวิญญาณที่เขาใช้ก่อนหน้านี้มีคุณภาพต่ำที่สุด ส่วนยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์เส้นเลือดวิญญาณและยาอายุวัฒนะไม่ต้องพูดถึง เมื่อเหาแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินในทันใด LU หยิปิงนี้กล่าวว่าเขาเป็น Young Sect Master ของยินโกสเซกไร้ค่า นั่นคือสิ่งที่มันหมายถึง กล่าวว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาเส้นจิตวิญญาณและยาศักดิ์สิทธิ์เป็นขยะ นั่นคือสิ่งที่มันหมายถึง ในเวลานี้หลู่ยี่ผิงหยิบหนังสือลับสองเล่มออกมา หนังสือลับสองเล่มนี้ทำมาจากวัสดุที่ไม่รู้จักและเปล่งประกายออกมา ความเฉลียวฉลาดนี้มีพลังลึกลับและลึกลับ หมัดคุกชั่วคราวสวรรค์ หมัดเวลา เมื่อเห็นแบบอักษรโบราณในหนังสือโกงทั้งสองเล่มทุกคนก็เงียบ เห่าแดนนายน้อยของยินโกสเซกที่เดิมโกรธก็มีดวงตาที่ร้อนจัด Heavenly Ephemeral Prison Fist Time Divine Fist ชี้ตามที่คาดไว้บนถนนสายนี้หยิปิง ด้วยวิธีนี้หยิปิงได้สมบัติถ้ำของอสูรศักดิ์สิทธิ์และอสูรเก่าแห่งกาลเวลาจริงๆเหรอ ไม่น่าแปลกใจที่เขาดูถูกสิ่งประดิษฐ์ที่ด้อยกว่าเส้นเลือดแห่งจิตวิญญาณและศิลาจิตวิญญาณ หากคุณได้สมบัติถ้ำของอสูรศักดิ์สิทธิ์และอสูรโบราณแห่งกาลเวลา คุณจะไม่ดูถูกสิ่งประดิษฐ์ที่ด้อยกว่าเหล่านี้ และเส้นเลือดฝ่ายวิญญาณและศิลาจิตวิญญาณจะเป็นเรื่องปกติ กระบวยใหญ่โซดิงเทียน แวนฮงยุนไฮเตียน พันเดอร์ฟลาวเวอร์เอ็มเพรส พีเชอรอง ปรมาจารย์แห่งเรจจิงไฟเกตและคนอื่นๆต่างก็กระพริบตาเห็นได้ชัดว่าทุกคนเช่นเห่าแดนรู้สึกว่าแอลยูหยิปิงได้รับสมบัติของ Holy Demon และ Old Demon of Time ห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายยินโกเซกกล่าวกับปรมาจารย์คนอื่นๆของยินโกเซกว่านำวงแหวนอวกาศบนร่างกายของคุณออก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนของนิกายยินโกเซกเดาว่าเห่าแดนกำลังจะทำอะไรและมองไปที่หมัดแห่งสวรรค์และสวรรค์ของแอลยูหยิปิงและกลโกงหมัดแห่งกาลเวลาบนเดสก์ท็อปของแอลยูหยิปิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วหยิบวงแหวนอวกาศทั้งหมดออกมาร่างกายนายน้อยลืมมันไปเถอะฉันคิดว่ามันจะดีกว่าที่จะกลับไปถามผู้นำนิกายเพื่อตัดสินใจเรื่องนี้ ปรมาจารย์ยินโกเซกชักชวนอีกครั้ง ถ้าห่าวตันแพ้และตายที่นี่จริงๆพวกเขาจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คิดว่าฉันจะแพ้เหรอเห่าแดนนายน้อยของยินโกเซกเหลือบมองที่เจ้านายของยินโกเซกแล้วเปิดวงแหวนอวกาศทั้งหมด ทันใดนั้นพลังวิญญาณก็พุ่งขึ้นและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องประกาย จะเพิ่มพวกนี้ยังไงห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินกล่าวอย่างเย็นชากับหลู่อี้ผิง ปรมาจารย์แห่งยินโกเซกเหล่านี้อยู่ในระดับต่ำสุดในอาณาจักรวิญญาณนาบาเตียนเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงและวงแหวนอวกาศนั้นอุดมไปด้วยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามหลู่ยี่ผิงส่ายหัวมันยังไม่เพียงพอเสียงหยุดลงเตาหลอมหยินและหยางของนิกายผีหยินของคุณอยู่กับคุณใช่ไหมหยินหยางเตาเมื่อทุกคนได้ยินสีหน้าของเขาก็ถูกยกขึ้น เตาหยินหยางเป็นสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดของนิกายหยินผีเป็นเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์สูงสุดสำหรับการกลั่นเม็ดยาการใช้เตาหลอมนี้ทำยาเม็ดยามีทั้งหยินและหยางฉีและคุณภาพก็ดีขึ้นอย่างมาก ห่าวซานเจ้าสำนักน้อยแห่งนิกายวิญญาณหยินเปลี่ยนใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากเมฆครึ้มเป็นแดดจัดจากนั้นเขาก็กัดฟันและหยิบเตาออกมาเตามีสองสีส่องแสงเจิดจ้า มันคือเตาหยินและหยางห่าวตันนายน้อยของนิกายยินโกเซกวางเตาหยินหยางลงบนโต๊ะแล้วมองที่แอลยูหยิปิงอย่างเย็นชาพอแล้วเหรอไม่เป็นไรเตาหยินและอย่างนี้ก็ขยะเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรที่จะใช้กับลูกน้องของฉันหลู่ยี่พูดอย่างใจเย็น ทุกคนจะชี้เครื่องดื่มออกจากปากของพวกเขา ถ้าหลู่ยี่ผิงชนะเขาจะมอบเตาหลอมหยินและหยางให้ลูกน้องของเขาหรือไม่เฮาชานยัง Sect Master ของยินโกเซกมีใบหน้าที่น่าเกลียดและจ้องไปที่แอลยูหยิปิงคุณก่อนหรือฉันก่อนหลู่อี้ผิงยื่นอุทธรณ์ห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระอีกต่อไปและหยิบฉินออกมาฉินสูง 1.23 เมตรและมีสีเข้มราวกับว่ามีลักษณะปีศาจ เทียนโมกินยุนไฮเตียนตะโกนด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นกลิ่นนี้อะไรนะเทียนโมฉินอาจจะเป็นเทียนโมกินของปีศาจ6นิ้วกินทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินปีศาจจอเปียโน6นิ้วเป็นคนแรกที่บนเส้นทางเปียโนในเครื่องบินเห็นจีวนตอนนี้เห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกได้นำเทียนโมกินออกมาเป็นไปได้ไหมว่าเขาได้บูชาปีศาจ6นิ้วกิน Demon เป็นครูของเขาแล้วบทที่36ยุนไฮเตียนเหลือบมองแอลยูหยิปิงถ้าเห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซก บูชาปีศาจเปียโน6นิ้วเป็นครูของเขาแล้วแอลยูหยิปิงอาจจะแพ้ปีศาจจอเปียโน6นิ้วซึ่งเป็นคนแรกในเครื่องบินเห็นจีวนได้มาถึงระดับที่ไม่มีใครเทียบได้และเป็นจุดสูงสุดที่ทุกคนที่เรียนเปียโนในเครื่องบินเห็นจีวนไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ ทุกคนต้องการบูชา Six Finger Piano Demon ในฐานะครูแต่ไม่มีใครเคยได้ยินใครที่ประสบความสำเร็จเพราะความต้องการของ Six Finger Musical Demon สำหรับผู้ฝึกหัดนั้นสูงเกินไป ตอนนี้เห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกสเซกได้รับการยอมรับให้เป็นสาวกโดยซิกฟิงเกอร์กินเดมอนซึ่งแสดงให้เห็นว่าความสามารถของเขาสำหรับเปียโนนั้นสูงมากยิ่งไปกว่านั้นเขาสามารถส่งเทียนโมกินให้กับเห่าแดนซึ่งเป็น Young Sect Master ของยินโกสเซกซึ่งแสดงให้เห็นว่าเห่าแดนได้ทำดีที่สุดแล้วมันเป็นความจริงตอนนี้เห่าแดนอยู่ในอาณาจักรกินดาวฉันเกรงว่าจะมีคนไม่มากในเครื่องบินเห็นจีวนทั้งหมดที่สามารถเอาชนะเขาได้ เขาเหลือบดูความลับของเทียนเซียงเฉินยูคอนและไทม์เฉินคอนบนเดสก์ท็อปของ LU หยิปิงและขมวดคิ้วเป็นไปได้ไหมที่เทียนเซียงเฉินยูคอนและไทม์เฉินคอนจะตกอยู่ในมือของยินโกสเซก หากนิกายยินโกสเซกได้รับหมัดแห่งคุก DY DY Fist และไทม์ DY Fist ความแรงของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ในเวลานั้นแม้แต่นิกายไถยี่ก็ไม่สามารถปราบปรามนิกายหยินได้หรือโซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิเปอร์แวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนจักรพรรดินีแห่งดอกไม้ร้อยดอกพีเทอรองแห่งเรจิงไฟเซกและคนอื่นๆขมวดคิ้วเมื่อมองไปที่กลโกงของปรากฏการณ์สวรรค์หมัดคุกและหมัดแห่งกาลเวลา ห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินล้มเทียนโมกินลูบเทียนโมกินด้วยท่าทางมึนเมาฉันต้องบูชาผู้อาวุโสกินโม6นิ้วในฐานะครูฝึกฝนเป็นเวลา100 ปีและเป็นเพื่อนกับฉินเป็นความโชคดีของฉันที่ได้เรียนรู้หนทางของฉินวันนี้ฉันจะเล่นเวทมนต์สวรรค์เพื่อช่วยทุกคนด้วยหยาซิงเพลงปีศาจทุกคนประหลาดใจเมื่อได้ยินเพลงอสูรสวรรค์เป็นทักษะพิเศษของซิกฟิงเกอร์เปียโนเดมอนนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งใน10เพลงที่มีชื่อเสียงบนเครื่องบินเห็นจีวนตั้งแต่สมัยโบราณ หลังจากห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินพูดจบทัศนคติของคนทั้งหมดก็เปลี่ยนไปในทันทีและโลกก็ดูเงียบสงัด การไหลเวียนของอากาศในห้องโถงดูเหมือนจะหยุดลงเช่นกัน เห่าแดนนั่งอยู่ที่นั่นด้วยมือของเขาบนเปียโนไม่ขยับเขยื้อน ชาวฉินเป็นหนึ่งเดียวใบหน้าของยุนไห่เตียนเคร่งขรึมชิงเต่ามี10อาณาจักรและความสามัคคีของฉินและประชาชนเป็นอาณาจักรที่8จากนั้นก็เป็นอาณาจักรของกินเชงเจิ้งห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มแห่งนิกายวิญญาณหยินเคลื่อนไหวจับสายด้วยมือของเขาและทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ตกลงสู่พื้น สตริงในหัวใจของทุกคนทั้งหมดติดตามทันใดนั้นเสียงเปียโนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องคลื่นเสียงเล็ดลอดออกมาจากห้องโถงใหญ่ก้องไปทั่วพระราชวังและจากนั้นทั่วทั้งเมืองของจักรพรรดิก็เต็มไปด้วยเสียงฟ้าร้องยักษ์นี้ ทุกคนรู้สึกว่าจิตใจของพวกเขาคำรามราวกับว่าพวกเขาอยู่ในโลกแห่งฟ้าร้อง ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็หายไปทุกคนเห็นว่าพลังปีศาจเต็มท้องฟ้าเหนือเมืองอิมพีเรียลและพลังงานปีศาจก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพลังปีศาจเหล่านี้รวมตัวเป็นอสูรสวรรค์การเต้นรำของปีศาจเห่าแดน Young Sect Master ของ Ghost Sect กำลังเร็วขึ้นและเร็วขึ้นด้วยมือของเขาในตอนแรกทุกคนสามารถเห็นท่าทางของเขาแต่ที่ด้านหลังทุกคนมองเห็นแต่ภาพติดตาเท่านั้น และห่าวซานผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินถูกห้อมล้อมด้วยพลังปีศาจราวกับทะเลและรัศมีที่น่าอัศจรรย์ก็แผ่ออกไป ขั้นสุดท้ายของทวยเทพมีคนอุทานออกมาด้วยความตกใจห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินเป็นปรมาจารย์ที่น่าประทับใจในช่วงท้ายของเหล่าทวยเทพ ในท้ายที่สุดเห่าแดนนายน้อยของยินโกสเซกถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานปีศาจอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขาได้เปลี่ยนเป็นปีศาจสวรรค์ แปลงร่างเป็นปีศาจเสียงมหัศจรรย์เป็นธรรมชาติมนุษย์และฉินอยู่ในความสามัคคีฉินอยู่ในความสามัคคีกับเสียงและเสียงอยู่ในความสามัคคีกับสวรรค์ยุนไห่เตียนอุทานสิ่งนี้อยู่เหนือขอบเขตของความสามัคคีของเปียโนและผู้คนแล้ว แม้ว่าเขาจะยังไม่ถึงขอบเขตของกินเฉงแต่ก็อยู่ไม่ไกล หลังจากนั้นยุนไห่เทียนเห็นว่าในห้องโถงดวงตาของผู้เชี่ยวชาญหลายคนในแดนวิญญาณพลุ่งพล่านไปด้วยแสงวิเศษเห็นได้ชัดว่าได้รับอิทธิพลจากเสียงมหัศจรรย์ของเพลงเวทมนต์แห่งสวรรค์ หลงเสน่ห์แล้วเมื่อร่ายมนต์แล้วมันจะถูกควบคุมโดยเทียนโมกินและโดยเห่าแดนนายน้อยของยินโกสเซกยุนไห่เตียนรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นแม้แต่เทพก็ควบคุมได้หากห่าวตันนายน้อยของนิกายหยินผีปล่อยให้เทพเจ้าเหล่านี้ลงมือผลที่ตามมาก็น่ากลัวอย่างยิ่ง โจติงเทียนแห่งอาณาจักรกระบวยใหญ่มองดูวิญญาณอสูรในห้องโถงใหญ่และหัวใจของเขาก็แน่นยิ่งขึ้น หลังจากนั้นไม่นานทันใดนั้นเสียงเปียโนก็หยุดลงพลังงานปีศาจสลายไปและปีศาจสวรรค์ที่อยู่เหนือเมืองหลวงของจักรพรรดิก็ค่อยๆสลายไป ในห้องโถงใหญ่ผู้ที่อยู่ในขอบเขตวิญญาณของมารก็ฟื้นปัญญาของพวกเขาทีละคนเช่นกัน โจติงเทียนแห่งอาณาจักรกระบวยใหญ่จักรพรรดินีแห่งดอกไม้ร้อยดอกและเจ้านายของทุกตระกูลต่างก็โล่งใจและหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินก็แสดงท่าทีหวาดกลัว แม้ว่าหาวตันนายน้อยของนิกายวิญญาณหยินจะไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงเขาก็น่ากลัวกว่าปรมาจารย์เทพเจ้าที่แท้จริงอย่างไม่ต้องสงสัย ตาเธอแล้วหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายยินโกสเซกหยุดมองแอลยูหยิปิงอย่างเย็นชาแล้วเยาะเย้ยถ้าคุณไม่มีเปียโนดีๆหลู่ยี่ผิงเหลือบมองอีกฝ่ายและพูดอย่างเฉยเมยแม้ว่าฉันจะไม่มีเปียโนฉันก็ยังสามารถเอาชนะคนเช่นคุณที่เพิ่งหัดเล่นเปียโนได้ทุกคนประหลาดใจหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายยินโกสได้ยินและหัวเราะเสียงดังฉันเพิ่งหัดเล่นเปียโนเหรอดีถ้าอย่างนั้นฉันเห่าแดนต้องการทราบวิธีการเล่นเปียโนที่ยอดเยี่ยมของคุณยุนไห่เตียนมองไปที่แอลยูหยิปิงและขมวดคิ้วปีศาจจอเปียโน6นิ้วเป็นเพียงอาณาจักรที่9ของเส้นทางเปียโน ในเครื่องบินเห็นจียวนทั้งหมดมีไหลเอาไหลเอาไม่กี่คนที่มาถึงดินแดนนี้ ถนนสายนี้ที่หยิปิงกีดาวมาถึงรัฐนี้แล้วหรือยังไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าไปไม่ได้ก็เต็มหน่อยเพราะหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินตอนนี้มีขอบเขตของฉินและเขาก็ใกล้ชิดกับอาณาจักรของฉินเซิงอย่างไม่มีขอบเขตแล้ว ในขณะนี้ทันใดนั้นหลู่ยี่ผิงวางมือบนโต๊ะทำงานของเขา เมื่อทุกคนเห็นสิ่งนี้ก็ไม่ได้ที่จะประหลาดใจหลู่ยี่ผิงมีอะไรทำเหนือเดสก์ท็อปของเขาไม่มีเปียโนเลยดวงตาของยุนไห่เตียนเบิกกว้างนึกถึงความเป็นไปได้ใช่ไหม อัศเจรีในเวลานี้หลู่ยี่ผิงขยับนิ้วของเขาเจิ้งเสียงเปียโนดังขึ้นอะไรเหนือห้องโถงใหญ่ทุกคนยืนขึ้นด้วยความตกใจไม่มีเปียโนอย่างไรก็ตามเสียงเปียโนกำลังเล่น10นิ้วของ LU หยิปิงเร็วขึ้นและเสียงเปียโนยังคงดังอย่างต่อเนื่องราวกับภูเขาและสายน้ำที่ไหลผ่านเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านระหว่างต้นไม้เหมือนพายุฝนฟ้าคะนองเหมือนกับเสียงพึมพำของเหล่าผู้เป็นอมตะ ในเสียงเปียโนทุกคนดูเหมือนจะรู้สึกว่าตนได้จุติมาในทุกสิ่งในโลก โน้ตดนตรีอีกอันหลุดออกจากนิ้วทั้ง10ของ LU หยิปิง ถูกต้องโน้ตดนตรีเหมือนของจริงบินออกไปบันทึกเหล่านี้ SI หัวกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์บางครั้งกลายเป็นเทพเจ้าโบราณและบางครั้งก็กลายเป็นฟ้าร้องและฟ้าผ่ายุนไห่เทียนเบิกตากว้างตกใจและตะโกนอย่างตื่นเต้นไม่มีเปียโนอยู่ในมือทุกสิ่งในโลกล้วนมีแต่เสียงเปียโนอาณาจักรที่10อาณาจักรนางฟ้าที่นี่คือดินแดนแห่งนางฟ้าตั้งแต่สมัยโบราณไม่มีเต่าแห่งฉินอมตะและตอนนี้ดินแดนสวรรค์ฉินได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกนี้หาวตันผู้นำนิกายแห่งนิกายวิญญาณมองดูนิ้วทั้ง10ของ LU หยิปิงด้วยความไม่เชื่อเกือบจะเฉยและอุทานออกมาอย่างบ้าคลั่งเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นอาณาจักรของกินเสียนไม่ได้ไม่มีนางฟ้าในโลกนี้เขาจะเป็นกินเสียนได้อย่างไรบทที่37อยู่ยงคงกระพันเมื่อเห็นหาวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินดูบ้าคลั่งทุกคนก็เงียบไปครู่หนึ่ง คุณแพ้หลู่ยี่พูดอย่างสงบหลังจากเสมอกันคุณแพ้เสียงของ LU หยิปิงก้องไปทั่วห้องโถงเสียงเรียบแต่ดังในหูของเห่าแดนยังเซกมาสเตอร์ของยินโกเซกและคนอื่นๆ LU หยิปิงกำจัดความลับของเทียนเซียง DY Prison Fist และ Time DY Fist และเขาไม่รู้ว่าเมื่อใดที่มีดาบพิเศษอยู่ในมือของเขา ดาบเพลิงแดงบรรพบุรุษของเรจจิงไฟเซกตกใจสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ Scarlet Flame Sword ห้องโถงเงียบอีกครั้งรัศมีแห่งความตายเริ่มเต็มห้องโถงแวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนก็รู้สึกว่าคอของเขาแห้งเป็นไปได้ไหมที่ LU หยิปิงต้องการฆ่านายน้อยของยินโกเซกอัศเจรีโซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างยากลำบากว่าเหม่อ LU คุณและยังเซกมาสเตอร์เห่าแดนใช้กลิ่นเพื่อช่วยในการเฉลิมฉลองมันเป็นเรื่องของความสง่างามมันเป็นเรื่องของการพนันฉันคิดว่ามันดีกว่าที่จะลืมมันอย่างไรก็ตามก่อนที่โซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์จะพูดจบทันใดนั้นแสงดาบก็ส่องประกายขึ้น เจียงกวงแดงเดือดเมื่อแสงดาบหายไปเมื่อทุกคนมองดูพวกเขาเห็นเห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกกำคอของเขาไว้มองไปที่ LU หยิปิงด้วยความไม่เชื่อเลือดสีทองไหลออกมาจากคอของเขา คุณห่าวผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณชี้ไปที่หลู่อี้ผิงด้วยนิ้วเดียว จากนั้นศีรษะทั้งหมดของเขากลิ้งลงมาจากคอและกลิ้งไปที่ใจกลางห้องโถง เลือดไหลอย่างต่อเนื่อง ห้องโถงทาสีแดง เมื่อเห็นหัวหน้าของเห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกกลิ้งลงมาทุกคนก็ตกตะลึง แม้แต่โซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์แวนฮง Young Master of the Wan Family Empress Thunder Flower และคนอื่นๆต่างก็ตกใจและแข็งทื่อ มีความรู้สึกของการล่มสลายห่าวตันผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายวิญญาณหยินตายแบบนี้เหรอ ไม่มีใครเห็นว่า LU หยิปิงสร้างดาบของเขาได้อย่างไร แต่ตอนนี้ทุกคนไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังศักดิ์สิทธิ์ หนุ่มผู้นำนิกายหนุ่ม ยินโกสเซกเบเชียนและลองเทียนมองไปที่ร่างของเห่าแดนด้วยความไม่เชื่อ เบเชียนและลองเทียนกลืนเม็ดยาเข้าไปและอาการบาดเจ็บของพวกมันก็ดีขึ้นมาก ยินโกสเซกเบเชียนและลองเทียนจ้องมองที่ LU หยิปิงแต่ในท้ายที่สุดไม่มีใครกล้าดำเนินการ อีกวัน LU หยิปิงนิกายยินโกสเซกและเนเตอร์พริซันจะมาเยี่ยมคุณอีกครั้ง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งนาบาเทียนพูดน้ำเสียงของเขาต่ำและดวงตาของเขาเป็นสีแดง เมื่อได้ยินหลงเทียนพูดถึงเรือนจำใต้อีกครั้งทุกคนในห้องโถงก็ตัวสั่น ยินโกสเซกมาพร้อมกับเนเตอร์พริซันหลู่ยี่ผิงได้ยินคำพูดและยิ้มถ้าอย่างนั้นฉันจะรอ ทั้งสี่เบเชียนนำศพของเห่าแดนนายน้อยของยินโกสเซกและลอยขึ้นไปในอากาศหายตัวไปในท้องฟ้าในชั่วพริบตา เมื่อมองไปที่คนสองสามคนจากนิกายยินโกสเซกที่หายตัวไปในท้องฟ้าห้องโถงก็เงียบไม่มีใครพูดและไม่มีใครกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำลายความเงียบ ห้องโถงหดหู่ LU หยิปิงถ่ายรูปด้วยมือทั้งสองข้างหยิบแหวนอวกาศของเห่าแดนจากยินโกเซกและยินหยางฟูรีต่อหน้าเขาจากนั้นจึงโยนทั้งหมดให้สังจินสาวเวนหน่วยบิงเชนหยงยวนและแม้แต่หยินหยางเตาทั้งหมดมอบให้สาวเวน เมื่อทุกคนเห็นว่า LU หยิปิงมอบทุกอย่างให้กับสังจีนและคนอื่นๆจริงๆแม้แต่เตาหลอมยินหยางก็ไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาก็อยู่ในอารมณ์ที่ซับซ้อน LU หยิปิงกล่าวกับโซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองของบิ๊กดิปเปอร์เอ็มพายแต่ฉันปล่อยให้เลือดเปื้อนห้องโถงฉันยังขอให้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่โซดิงเทียนยกโทษให้ฉันด้วยโซดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์รู้สึกปลื้มปิติเมื่อได้ยินเรื่องนี้และโบกมืออย่างรวดเร็วนายน้อย LU เป็นคนสุภาพไม่มีอะไรตอนนี้ Master LU S กินเซียนจะกลายเป็นเรื่องราวที่ดีบนเครื่องบินเห็นจีวนเป็นพรสำหรับฉันและคุณได้ฟังเพลงของ LU กล่องซีกินเซียนหลู่ยี่ผิงได้ยินคำพูดและยิ้มหลังจากนั้นโซดิงเทียนขอให้คนของเขาทำความสะอาดห้องโถงอย่างรวดเร็วและการเฉลิมฉลองก็ดำเนินต่อไป ข่าวของหลู่อี้ผิงในห้องโถงใหญ่และห่าวตันปีฉินผู้นำนิกายรุ่นเยาว์ของนิกายหยินผีได้แพร่กระจายไปยังห้องโถงด้านในจัตุรัสและทั่วทั้งเมืองจักรพรรดิ เมืองอิมพีเรียลถนนที่พลุกพล่านก็เงียบลงแม้ว่าการเฉลิมฉลองจะดำเนินต่อไปแต่เนื่องจากเหตุการณ์ของเห่าแดนนายน้อยของยินโกเซกทุกคนในห้องโถงใหญ่นั่งบนหมุดและเข็มรู้สึกไม่สบายใจ และเจ้านายบางคนที่มีเจตนาฆ่าต่อ LU หยิปิงเช่นเห่าแดนซึ่งเป็น Young Sect Master ของโกเซกก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเมื่อพวกเขานั่งอยู่ที่นั่น แม้แต่แวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนก็ไม่สามารถระงับความกลัวในหัวใจของเขาได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากหลู่อี้ผิงไม่ได้ออกไปจึงไม่มีใครในห้องโถงกล้าขอออกไป ในท้ายที่สุดก็ยากที่จะทนจนกว่าจะสิ้นสุดการเฉลิมฉลอง เมื่อเห็นการสิ้นสุดของการเฉลิมฉลองแม้แต่บิ๊กดิปเปอร์โซดิงเทียนเองก็โล่งใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อ LU หยิปิงและปาร์ตี้ของเขาจากไปโจดิงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งบิ๊กดิปเปอร์ได้ส่งพวกเขาออกไปนอกประตูพระราชวังโดยส่วนตัว เมื่อมองดูรถม้ากระทิงทองคำค่อยๆขับออกไปโจติงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งกระบวยใหญ่มีการแสดงออกที่ซับซ้อน ในใจของเขาเขายังคงนึกถึงช่วงเวลาที่เห่าแดนนายน้อยของยินโกเซกล้มลง ลองนึกย้อนกลับไปที่แสงดาบของ LU หยิปิงจนกระทั่งรถม้ากระทิงทองคำหายตัวไปโจติงเทียนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งกลุ่มดาวกระบวยใหญ่ก็ถอนหายใจ จู่ๆเขาก็อยากจะตบหน้าตัวเองถ้าเขาไม่ได้เชิญ LU หยิปิงคนนี้เห่าแดนนายน้อยของยินโกเซกคงไม่เกิดขึ้น ตอนนี้เห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกตายแล้วเขาสามารถจินตนาการได้ว่าโลกกำลังสั่นคลอนที่เกิดเหตุ ในเวลานั้นนิกายยินโกเซกจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาอย่างแน่นอนและอาจรวมถึงกองทัพด้วยคิดว่านิกายหยินผีอาจมาพร้อมกับกองทัพหนังศีรษะของเขาชา เป็นเวลาหลายร้อยปีเครื่องบินหิงอหยวนค่อนข้างสงบแต่หลังจากวันนี้เครื่องบินหิงอหยวนจะไม่สงบอีกต่อไป หลังจากการเฉลิมฉลองจักรวรรดิเบโดปรมาจารย์เกือบทั้งหมดที่เดิมวางแผนที่จะอยู่ในเมืองหลวงเบโดอิมพีเรียลชั่วขณะหนึ่งได้ออกจากเมืองหลวงเบโดอิมพีเรียลไปอย่างรวดเร็ว วันก่อนเมืองหลวงของจักรพรรดิป่ายอโถวอซึ่งยังคงมีชีวิตชีวามากจู่ๆก็เย็นลงกว่าเดิมมาก แม้แต่ผู้อยู่อาศัยดั้งเดิมของเมืองหลวงก็ปิดตัวลงทั้งหมด หลังจากออกจากเมืองหลวงแล้วแวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนและเจ้านายของตระกูลแวนก็หยุดพักบนภูเขาแห่งหนึ่ง ลุงเผิงคุณคิดว่าหลู่ยี่ผิงอยู่ในสิ่งใดแวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนถามชายชราคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเขา ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกสเซกเท่านั้นที่นำเจ้าแห่งเรียวก็เตรียมแต่เขายังนำชายชราแวนเพ่งมาอยู่ข้างๆเขาด้วย ชายชราว่านเผิงเป็นปรมาจารย์ในช่วงแรกของทรูก็อตเมื่อเขานึกถึงดาบของหลู่ผิงตาของเขาก็ตกใจแต่เขาไม่ได้พูดเป็นเวลานานเพราะเขาไม่สามารถตัดสินได้จริงๆ แล้วหลู่ยี่ผิงรู้หมัดเปลวเพลิงสีทองของตระกูลว่านได้อย่างไร แวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนกล่าวอย่างเคร่งขรึม เจ้านายทั้งหมดเงียบ ข่าวนี้เจ้าได้รายงานไปยังผู้เฒ่าหรือยัง ชายชราว่านเผิงดูเคร่งขรึม เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากที่บุคคลภายนอกได้เรียนรู้เกี่ยวกับหมัดทองคำเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่ได้สืบทอดมาจากครอบครัวหลายพันครอบครัว ฉันได้รายงานไปยังพ่อของฉันแล้ว ประมาณว่าพ่อของฉันจะเข้าไปในดินแดนบรรพบุรุษและรายงานให้ปู่ของฉันทราบแวนฮงนายน้อยของตระกูลแวนกล่าว ในเวลานี้ดินแดนบรรพบุรุษของว่านเจีย แวนเฉิงหัวหน้าตระกูลแวนรายงานเหตุการณ์นี้กับแวน WUD เกี่ยวกับพระราชวังเบโดด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชาของ LU หยิปิงคนนี้รู้จักหมัดศักดิ์สิทธิ์เปลวไฟทองคำหรือไม่ แวน WUD ก็ประหลาดใจเช่นกันเมื่อได้ยินรายงานจีเนียน DY ฟิสสามารถเรียนรู้ได้โดยผู้เฒ่าคนก่อนของตระกูลแวนและเป็นไปไม่ได้ที่จะแพร่กระจาย เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของตระกูลแวนได้เผยแพร่หมัดศักดิ์สิทธิ์จีเนียน DY ฟิสนี้ไปยังโลกภายนอก บทที่ 38 ต้นกำเนิดคืออะไร ลูกน้องของ LU หยิปิงคนนี้ไม่เพียงแต่จะรู้จักหมัดศักดิ์สิทธิ์ของจีเนียน DY ฟิสของตระกูลแวนเท่านั้นแต่ลูกน้องของเขาจะรู้จักทักษะเฉพาะของซีเนียร์เซดเดมอนและซีเนียร์ SISI ด้วยว่านชิงงอกล่าว คุณหมายถึงผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็มีหมัดคุกศักดิ์สิทธิ์แห่งปรากฏการณ์สวรรค์และหมัดศักดิ์สิทธิ์แห่งกาลเวลาด้วยเหรอแวน WUD ประหลาดใจอีกครั้งแวนเฉิงพยักหน้าไม่เพียงแต่สามารถทำได้แต่ LU หยิปิงยังมีกลโกงที่แท้จริงของเทียนเซียงเฉินยูคอนและไทม์เฉินควอนต่อหน้าทุกคนเขานำกลโกงที่แท้จริงของเทียนเซียงเฉินยูคอนและไทม์เฉินควอนออกมาหองอเอ๋อกล่าวว่าของจริงของกลโกงหมัดคุกช้างและหมัดแห่งกาลเวลานั้นทำมาจากวัสดุที่ไม่รู้จักและแม้แต่เขาก็ไม่สามารถมองเห็นได้ นอกจากนี้สำเนาที่แท้จริงของทั้งสองกลโกงยังแสดงให้เห็นถึงพลังลึกลับและลึกลับ หลังจากที่แวน WUD ได้ยินเรื่องนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ มีการกล่าวกันว่าตอนนี้ LU หยิปิงนี้ได้รับสมบัติถ้ำของซีเนียร์เซนเดมอนและซีเนียร์ SISI แวนเฉิงกล่าวและหยุดครู่หนึ่ง LU หยิปิงจะได้รับสมบัติถ้ำของหนึ่งในผู้เฒ่าตระกูลแวนของเราหรือไม่ อัญญประกาศคู่ดวงตาของแวน WUD กระพริบและพูดว่าคุณหมายถึงคุณปู่เหรอหวันเจียหัวหน้าคนที่สองของครอบครัวแวนอยู่ซีหายตัวไปอย่างลึกลับในตอนนั้นและนี่กลายเป็นปริศนาของหวันเจียว่านฉิงงอพยักหน้าแวน WUD ครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดว่าไปดู LU หยิปิงคนนี้เชิญเขาไปที่หวันเจียของเราฉันอยากเห็น LU หยิปิงคนนี้ ทั้งสองวิธีนี้จะต้องคิดออก หากทำได้พวกเขาจะต้องส่งคืนหมัดศักดิ์สิทธิ์เพลิงทองคำเวอร์ชั่นจริง ถนนสายนี้ไม่สามารถกระจายได้เท่ากัน ตกลงจะกลับยังไง อยู่ยงคงกระพันขมวดคิ้ว ดินแดนสวรรค์ฉินว่านวูดดี้พูดกับตัวเอง ในเวลานี้จักรพรรดินีร้อยดอกไม้จีอยู่และผู้เชี่ยวชาญของฮันเดอร์ฟลาวเวอร์เอ็มพายก็คุยกันถึง LU หยิปิง คุณพูดว่าอะไรคือที่มาของถนนสายนี้หยิปิง ถามจีอยู่จักรพรรดินีแห่งร้อยดอกไม้ ถนนสายนี้ที่หยิปิงมีผู้เชี่ยวชาญจากช่วงปลายของทรูก็อตเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลูกชายและหลานชายของซูซิ่วจากหวงคอนเดมอนเซกหนึ่งในปรมาจารย์แห่งเหล่าทวยเทพในอาณาจักรร้อยดอกไม้ครุ่นคิดเขาลังเลก่อนจะพูดด้วยแววตาหวาดกลัวมันจะมาจากที่นั่นหรือไม่ จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่ท้องฟ้า การแสดงออกของเจ้าแห่งอาณาจักรร้อยดอกไม้เปลี่ยนไปอย่างมาก หมายความว่ายังไงเขามาจากจิ๋วเทียน ปรมาจารย์แห่งแดนวิญญาณอีกคนตัวสั่น9 วัน ทุกคนเงียบ แม้แต่จีอยู่จักรพรรดินีแห่งร้อยดอกไม้ก็ไม่อาจรักษามือของเธอที่ถือถ้วยน้ำชาไว้ได้ 9 วัน หลังจากรอมานานจีอยู่จักรพรรดินีแห่งร้อยดอกไม้กล่าวว่านี่เป็นเพียงการเดาของเราบางทีเราทุกคนเดาผิดเขาไม่ได้มาจากจิ๋วเทียน ฝูงชนพยักหน้า เมื่อทั้งสองฝ่ายคุยกันหลู่อี้ผิงได้นำเทพสององค์ออกจากวงแหวนอวกาศของห่าวตานผู้นำนิกายหนุ่มของนิกายยินโกเซกในคฤหาสน์ของซูซิ่ว เทพทั้งสององค์นี้เป็นเทพที่เหนือชั้นทั้งคู่ ขั้นแรกเป็นขั้นสุดท้ายของเทพเจ้าที่แท้จริงและอีกขั้นเป็นขั้นกลางของเทพเจ้าที่แท้จริง LU หยิปิงเข้าไปในทะเลวิญญาณของเหวยบิงและเชนหยงยวนตามลำดับจากนั้นใช้กฎของสุพรีมดาวเพื่อรวมเทพเจ้าทั้งสองเข้ากับทะเลวิญญาณของทั้งสอง จนถึงตอนนี้สังจินสาวเวนเหวยบิงและเชนหยงยวนได้ครอบครองเทพเจ้าที่แท้จริงและพวกเขาก็เป็นขุมพลังแห่งเทพเจ้าที่แท้จริง เส้นโลหิตวิญญาณระดับสูงเหล่านั้นพวกเจ้าใช้พวกมันเพื่อทำให้ร่างกายของเจ้าอารมณ์ดีขึ้นหลู่ยี่ผิงกล่าวว่าและทำงานอย่างหนักเพื่อฝึกฝนแบบฝึกหัดที่ฉันส่งให้คุณและพยายามฝ่าฟันอาณาจักรแห่งเทพเจ้าโดยเร็วที่สุดใช่หัวหน้าสังจินและสาวเวนคุกเข่าลงหลู่ยี่ผิงขอให้พวกเขาทั้งสี่ลุกขึ้นแสงศักดิ์สิทธิ์สองนิ้วของเขาและเห็นว่ากฎของเหล่าทวยเทพยังคงควบแน่นจากนิ้วมือของเขาอย่างต่อเนื่องจากนั้นหลู่ยี่ผิงชี้นิ้วและกฎแห่งเทพเจ้าเหล่านี้ได้เข้าสู่ทะเลแห่งวิญญาณของจังจินและทั้งสี่และตราไว้เป็นสีในจิตวิญญาณของมนุษย์ กฎของเหล่าทวยเทพเหล่านี้เป็นกฎที่LU หยิปิงเข้าใจมาก่อนและพวกมันถูกรวมเข้ากับเทพเจ้าของคนสี่คนโดยตรงและทั้งสี่คนจะสามารถขึ้นไปสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าได้อย่างรวดเร็ว ในขณะนี้เสียงของซ่งหนิงดังขึ้นจากภายนอกท่านครับซ่งหนิงมีอะไรให้ดูเข้ามาหลู่อี้ผิงกล่าวซ่งหนิงเดินเข้ามาก้มลงแล้วมาหาหลู่อี้ผิงเขาไม่กล้าหายใจแต่เขาให้ความเคารพอย่างยิ่งท่านอาจารย์หอการค้าเทียนจีรู้ว่าท่านจะเข้าร่วมการประมูลในวันพรุ่งนี้ประธานาธิบดีซุนลี่ซวนได้ส่งบัตร VIP ระดับสูงประธานซุนลี่ซวนยังบอกด้วยว่าเขาจะรอลูกชายของคุณหลังจากกลับจากราชสำนักแล้วอารมณ์ของซ่งหนิงยังคงสงบลงได้ยาก เขาต้องการแอบดูจังจีนและคนอื่นๆแต่เขาไม่กล้า เมื่อคิดถึงคำว่าทรูก็อดเขารู้สึกหายใจไม่ออกที่งานเลี้ยงฉลองเมื่อLU หยิปิงตัดหัวเห่าแดนผู้นำนิกายหนุ่มของยินโกเซกเขาก็ตัวสั่นมากยิ่งขึ้นและเจ้านายของเลคิวซอสเซกก็ตัวสั่นเช่นกัน ผู้เฒ่าเลคิวเจียนซองผู้ซึ่งตั้งคำถามเกี่ยวกับการจากไปของหยิปิงที่ดังเกินไปบนถนน รู้สึกกลัวมากจนแทบจะเป็นลมหลู่อี้ผิงรับบัตร VIP อาวุโสของหอการค้าเทียนจีส่ายหัวและกล่าวว่าพระเจ้าข้าฉันมีแล้วฉันจะไม่ไปงานประมูลในวันพรุ่งนี้ถ้าเขาต้องการเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้เขาต้องการให้เว่ยปิงและเฉินหอย่งหยวนเป็นเทพเจ้าตอนนี้พวกเขาทั้งสองมีเทพบุตรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปประมูลครั้งนี้ ซ่งหนิงตกตะลึงและเขาพูดอย่างระมัดระวังว่าฉันได้ยินมาว่าจะมีสมบัติหายากมากมายนอกเหนือจากเทพเจ้าในการประมูลในวันพรุ่งนี้การประมูลจะประมูลโทเค็นของหลอดแห่งสมัยโบราณด้วยโอ้สัญลักษณ์ของหลอดแห่งทวยเทพLU หยิปิงรู้สึกประหลาดใจ ใช่ซ่งหนิงกล่าวด้วยความเคารพนอกจากสัญลักษณ์ของหลอดแห่งเทพเจ้าแล้วฉันได้ยินมาว่ามีของโบราณอื่นๆด้วยของโบราณอื่นๆดวงตาของLU หยิปิงกระพริบคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไรฉันไม่รู้ซ่งหนิงกล่าวว่าประธานซุนลี่ซวนกล่าวเช่นนั้นหลู่ยี่ผิงพยักหน้าตกลงฉันเข้าใจจากนั้นเขาก็นำเส้นลมปราณแห่งจิตวิญญาณระดับสูงผนึกมันสร้างวงกลมแล้วโยนให้ซ่งหนิง ซ่งหนิงมองไปที่เส้นชีพจรวิญญาณระดับสูงตรงหน้าเขาตะลึงและกล่าวว่านายน้อยนี่ไม่ใช่สำหรับคุณแต่สำหรับเลคิวซอสเซกหลู่ยี่ผิงกล่าวว่าเมื่อถึงเวลาคุณสามารถนำมันกลับมาและปล่อยให้อย่างชิงออยู่บนบรรพบุรุษของสำนักดาบเลเชวิยอฉันเห็นว่าเส้นเลือดบรรพบุรุษของเลคิวซอสของคุณแสดงสัญญาณเสื่อมถอยด้วยเส้นเลือดแห่งจิตวิญญาณนี้มันสามารถคงอยู่ได้นานหลายปีซ่งหนิงคุกเข่าลงอย่างตื่นเต้นนายน้อยเซี่ยซองหนิงรู้สึกขอบคุณสาวกของเลคิวซอสเซกเอ็กซีกล่องซีLU หยิปิงมองไปที่ซองหนิงที่กำลังคุกเข่าอยู่และพูดด้วยอารมณ์เด็กหนุ่มหยางดงพูดเหมือนที่คุณทำในตอนนั้นซ่งหนิงตกใจมากอย่างตรงอัศเจรีเขาไม่สามารถแสดงความตกใจในใจได้แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักตัวตนของหลู่ยี่ผิงแต่จากสิ่งที่เขาพูดในตอนนี้เขาก็ได้ยินว่าหลู่ยี่ผิงมีอายุมากกว่าบรรพบุรุษหยางตงเจี้ยนต่อมาหลู่ยี่ผิงมอบศิลาจิตวิญญาณให้ซ่งหนิง นับตั้งแต่เขารู้ว่าหยางดงอาจถูกฝังอยู่ในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ของนายเกรทบูเรียวก็เขามักจะรู้สึกว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณของเลคิวซอสเซกย้อนกลับไปแล้วถ้าเขาเต็มใจที่จะสอนรูปแบบของหยางตงแม้ว่าหยางตงจะอยู่ในเก้าเทพฝังศพที่ยิ่งใหญ่เขาก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนหนีใบหน้าของLU หยิปิงจมลงในความคิดของนายเกรทบูเรียวก็เกรทอาเร่ ซ่งหนิงเห็นว่าใบหน้าของหลู่ยี่ปิงมืดลงอย่างกระทันหันและเขาก็กลัวเกินกว่าจะนึกถึงเรื่องนี้ ดูรอบ3พรุ่งนี้มีพี่น้องคนไหนให้รางวัลไหมบทที่39ฉันได้ยินมาว่าดาบของเขาเร็วค่ำคืนจะผ่านไปในที่สุด LU หยิปิงนำรถม้าทองคำออกจากคฤหาสน์และไปที่หอการค้าเทียนจี สั่งจินและสาวเวนมาพร้อมกับพวกเขารถม้าราศีพฤษภดูสดใสเป็นพิเศษในแสงแดดยามเช้า เดิมทีข้างถนนผู้นำนิกายบางคนจากอดีตก็เดินได้ดีทันใดนั้นพวกเขาเห็นรถม้าสีทองนั้นพวกเขาก็ตกใจกลัวจนกระจัดกระจายไปถนนข้างหน้าว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงหลู่อี้ผิงพูดไม่ออกเขาน่ากลัวมากไหมไม่นานรถม้าก็มาถึงหอการค้าเทียนจีที่หน้าประตูหอการค้าเทียนจีซุนลี่ซุนประธานหอการค้าเทียนจีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหอการค้าเทียนจีกำลังรออยู่ที่นั่นเมื่อซุนลี่ซุนเห็นรถม้าเข้ามาใกล้เขาก็ดูตื่นเต้นมากก้าวไปข้างหน้ากำหมัดของเขาและยิ้มนายน้อยลู่จะมาที่เทียนจีอีกครั้งหอการค้าเทียนจีส่องสว่างทุกผนังหลู่ยี่ผิงยิ้มและกล่าวว่าประธานซุนสุภาพมากประธานาธิบดีซุนควรรอเป็นเวลานานเมื่อได้ยินเช่นนี้ซุนลี่ซวนก็รู้สึกเยินยอและโบกมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เราได้ยินมาว่านายลูกำลังจะมาและเขาเพิ่งออกมา LU หยิปิงพยักหน้าจากนั้นตามคำเชิญของซันหลีกวนเขาและสั่งจินเข้าสู่หอการค้าเทียนจี ซุนลี่ซวนพูดด้วยรอยยิ้มฉันรู้มาว่านายลู่กำลังจะมาฉันขอให้ใครสักคนช่วยทำความสะอาดห้อง VIP หมายเลข1ก่อนเมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่ยี่ผิงยิ้มและกล่าวว่าฉันได้ยินมาว่าห้อง VIP อันดับหนึ่งของหอการค้าเทียนจีไม่เคยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมสงวนไว้สำหรับประธานาธิบดีของคุณและนายน้อยแห่งเทียนจีซันหลีกวนกล่าวด้วยรอยยิ้มอาจารย์LU กำลังมาที่สาขาของเราเพื่อเข้าร่วมการประมูลข้าพเจ้าได้รายงานต่อที่ประชุมใหญ่ประธานาธิบดีสั่งเป็นการส่วนตัวว่าควรทำความสะอาดห้อง VIP อันดับหนึ่ง และคุณลู่จะได้รับเชิญหลู่ยี่ผิงยิ้มและไม่พูดอะไรดังนั้นตามคำเชิญของซุนลี่ซุนลู่อี้ผิงและคนอื่นๆอีกหลายคนจึงเข้าไปในห้อง VIP หมายเลขหนึ่ง ในเวลานี้ในห้อง VIP ห้องที่2ชายหนุ่มขมวดคิ้วซุนลี่ซุนเปิดห้อง VIP ห้องแรกและเชิญคนอื่นเข้ามาใช่นายน้อยนั่นคือหลู่อี้ผิงลูกน้องกล่าวอย่างสุภาพโอ้หลู่อี้ผิงชายหนุ่มเขย่าแก้วไวน์ในมือไวน์มีกลิ่นหอมและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเด็กคนนี้ชื่อลู่ที่ข้าหาวตันใช่หรือไม่น้ำเสียงนั้นดูสบายๆราวกับว่าเขาไม่ได้เห็นLU หยิปิงอยู่ในสายตาของเขา ลูกน้องของเขาพูดว่าเด็กคนนั้นชื่อหลู่ชายหนุ่มฮัมเพลงและกล่าวในทันใดว่าฉันได้ยินมาว่าดาบของเขาเร็วมากแต่ฉันอยากจะดูว่าเป็นดาบของเขาหรือของฉันลูกน้องของเขายิ้มและพูดว่าถ้าคุณพูดถึงวิชาดาบในเครื่องบินเห็นจีวันนี้ผู้ที่รุ่นน้องสามารถเปรียบเทียบคุณได้คุณชายน้อยชายหนุ่มยิ้มหลังจากที่LU หยิปิงและคนอื่นๆมาที่ห้อง VIP หมายเลขหนึ่งพวกเขาก็นั่งบนโซฟาตรงกลางห้องโซฟานั้นทำมาจากหนังสัตว์ต่างด้าวโบราณและควรเป็นสัตว์ต่างด้าวโบราณในอาณาจักรเทพที่แท้จริง เมื่อนั่งบนแล้วจะรู้สึกสบายนุ่มและมีกลิ่นหอมจางๆซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่น นี่คือผิวหนังของสัตว์ร้ายตัวหอมหลู่อี้ผิงกล่าว ซุนลี่ซวนยิ้มทันทีและกล่าวว่าใช่คุณลู่มีสายตาที่ดีและผู้นำนิกายหลายคนไม่รู้จักสัตว์ร้ายตัวนี้น้ำเสียงของLU หยิปิงเปลี่ยนไปฟังซองหนิงคุณจะประมูลโทเค็นของ Lord of the Ancient ในการประมูลครั้งนี้หรือไม่ฉันไม่รู้ว่าโทเค็นนี้ได้รับมอบหมายจากคนอื่นหรือถูกพบโดยหอการค้าเทียนจีของคุณซันหลีกวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้มอย่าโกหกใน LU เครื่องหมายนี้ของ Lord of the God ได้รับมอบหมายให้หอการค้าของเราทำการประมูลแต่หอการค้าของเราไม่รู้จักคนที่มอบหมายให้อีกฝ่ายสวมหน้ากากนำไปประมูลโอ้หลู่ยี่สงบนิ่งไม่มีการถามคำถามเพิ่มเติมหลังจากนั้นไม่นานซันหลีกวนก็ถอนตัวออกจากห้องปล่อยให้LU หยิปิงต้องการอะไรเขาสามารถสั่งผู้ดูแลที่อยู่นอกประตูได้ หลังจากที่ซุนลี่ซวนถอนตัวลู่อี้ผิงก็ครุ่นคิดเขาไม่พบสัญลักษณ์ของหลอดแห่งเทพเจ้าในสนามรบของทวยเทพอีกฝ่ายได้รับมาอย่างไร เป็นทายาทของพระเจ้าแห่งทวยเทพหรือไม่ถ้าไม่ใช่ทายาทของหลอดแห่งทวยเทพก็คงจะเป็นทายาทของใครบางคนที่ปิดล้อม Lord of the ทวยเทพในตอนนั้นณขณะนี้ปรมาจารย์ที่มาประมูลก็เข้ามาในสถานที่ทีละคนLU หยิปิงเห็นภาพที่คุ้นเคยผ่านกระจกหน้าห้อง VIP หมายเลขหนึ่งแปลกใจเล็กน้อยใช่ไหม ฉันเห็นว่าคนที่ได้รับเชิญจากผู้ดูแลหอการค้าเทียนจีคืออยู่ซินผู้หญิงใน Palace of Medicine King ที่เขาเคยพบมาก่อนในสนามรบของพระเจ้า อย่างไรก็ตามไม่เห็นชายชราเหอเศร้า การมาถึงของอยู่ซินก็ทำให้เกิดความปั่นป่วนในที่เกิดเหตุเช่นกัน แม้ว่าห้องโถงใหญ่ของ Medicine King Hall จะไม่ได้อยู่ในทวีปฉินวูแต่พลังของ Medicine King Hall ในทวีปฉินวูก็ไม่อ่อนแอไม่มีนิกายใดสามารถเอาชนะห้องโถงราชายาได้และแม้แต่อาณาจักรว่านเจียและไปยอโตวอในบางครั้งก็ต้องไปหายาแวงเดียนขอแดน อาจารย์ลู่นายน้อยของตระกูลหลงหลงฮิงอเฟิงอยู่ข้างนอกและบอกว่าเขาต้องการมาเยี่ยมคุณในเวลานี้สจวตของหอการค้าเข้ามาและพูดกับหลู่อี้ผิง ตระกูลลองมีชื่อเสียงพอๆกับตระกูลแวนตระกูลแทนและตระกูลแอลยู ไม่สำคัญว่าสำนักงานใหญ่ตระกูลหลงจะไม่ได้อยู่ในทวีปเซินหอวูแต่อยู่ในทวีปเทียนหลง ไม่หลู่ยี่พูดอย่างใจเย็น ผู้จัดการหอการค้าตกใจ ไม่เห็น แต่เขาตอบสนองอย่างรวดเร็วตอบด้วยความเคารพแล้วถอยออกไป นอกประตูหลงฮิงอเฟิงนายน้อยของตระกูลมังกรสวมเสื้อคลุมสีเหลืองซีดกำลังถือพัดหยกและคลี่มันอย่างช้าๆและตามหลังเขาเจ้านายสองคนของตระกูลมังกรก็ตาม ในขณะนี้ประตูของแอลห้องของหอการค้าก็เปิดออกทันทีและสจวตของหอการค้าก็ออกมาหลงฮิงอเฟิงถามด้วยรอยยิ้มว่าสจวตหลินฉันจะเข้าไปข้างในตอนนี้เลยไหม อย่างไรก็ตามหัวหน้าหอการค้ากล่าวว่านายน้อยหลงฉันขอโทษอาจารย์ลู่ไม่สามารถบอกคุณได้ ไม่ลองเห็นจีเฟงตกตะลึงคุณบอกเขาว่าฉันเป็นนายน้อยของตระกูลลอง กล่าวว่าผู้จัดการหอการค้ากล่าวว่าใบหน้าของลองเห็นจีเฟงน่าเกลียดหลังจากที่ข่าวเกี่ยวกับพระราชวังของจักรพรรดิไปยอโตวอแพร่กระจายไปเมื่อวานนี้เขาก็รีบไปอย่างรวดเร็วฉันไม่ได้คาดหวังว่าเอลยูหยิปิง จะไม่เห็นเขาด้วยซ้ำถนนเส้นนี้แบนกรอบใหญ่อะไรอย่างนี้ข้างหลังเขาเจ้านายของตระกูลลองก็จมลงเช่นกัน ผู้จัดการหอการค้าไม่รู้ว่าจะติดต่ออย่างไร เขาไม่ได้คาดหวังว่าเอลยูหยิปิงจะไม่เห็นหลงฮิงอเฟิงด้วยซ้ำ เจ้านายอีกคนของตระกูลหลงพูดอย่างเย็นชากับผู้ดูแลหอการค้าว่าเข้าไปข้างในแล้วบอกเขาว่านายน้อยของเราต้องการให้เขาพูดถึงหมัดศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงทองคำนายน้อยของเรามาพร้อมกับกระดูกของเทียนลอง อะไรนะกระดูกของมังกร ผู้จัดการหอการค้าตกตะลึง หลงฮิงอเฟิงมอบศิลาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จำนวนหนึ่งให้แก่ผู้ดูแลหอการค้าและกล่าวว่าคุณบอกหลู่อี้ผิงแค่พูดว่าเราไม่ต้องการกำปั้นศักดิ์สิทธิ์จินหอยานจริงๆเราแค่ต้องดูมันสำหรับหนึ่งกลางคืน กระดูกเป็นของเขา สจวตของหอการค้าได้ครอบครองศิลาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงเข้าไปรายงานตัวกับหลู่ยี่ผิง กระดูกมังกร เอลยูหยิปิงเหลือบมองไปที่สจวตหอการค้าด้วยเหตุผลบางอย่างผู้ดูแลหอการค้าก็ตกใจกับสายตาของหลู่ยี่ผิง ฉันไม่สนใจ หลู่ยี่พูดอย่างใจเย็น ในระหว่างการประมูลอย่าเข้ามารบกวนฉันโดยไม่ได้รับคำสั่งจากฉัน หลู่ยี่ผิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาแต่ผู้จัดการหอการค้ารู้สึกเครียดในใจ ดังนั้นเขาจึงตอบกลับอย่างรวดเร็วและรีบถอยออกไป